สวัสดีเนาะครับ สมาชิกที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้กะพาเอาบรรยากาศสร้างสะพานไม้ไผ่ เป็นการเตรียมงานบุญกฐินเนาะครับ กฐินสามัคคี เป็นการเตรียมสะพานไม้ไผ่ที่จะเฮ็ดเป็นสถานที่ที่จะไว้ลอยกระทงเนาะครับ งานจากไม้ไผ่ครับ มีความมั่นคงแข็งแรงเนาะครับ อยู่ได้ 3 ถึง 5 ปีเลยทีเดียว ได้อารมณ์เนาะครับ ได้ความสวยงามครับ ไม้ไผ่นี่ ถือว่าเป็นไม้ที่มีประโยชน์เนาะครับ ปลูกง่าย ได้ใช้สอยไว ตาจวบ ไม้ไผ่เดี๋ยวมาเฮ็ดนี่ไม้ไผ่หยังตา โอ้ ไผ่เลี้ยงหรือว่าไผ่เสียงไผ่แม่นบ่ ไผ่สร้างไผ่
สามฤดู บอกว่าหลายๆ
มันเป็นหยังคือหลายชื่อคือย้อนหยัง
เอ้า ก็ย้อนคนที่เอิ้นนี่ล่ะ
โอ้ ครับ สำหรับงานตัวนี้เขาใส่เป็นแบบว่า ใส่ลำเลยเนาะ ใส่ลำเรียงลงมาเลย บาส บาสลงไปเป็นพรีเซนเตอร์หน่อย มันแข็งแรงไหม ลงไป เอา บอกให้ลงไปเป็นพรีเซนเตอร์หน่อย แล้วก็ด้านบนเนาะครับ ก็มีการเตรียมเสา เป็นลิงคิงเล่ามันบ่ เคิ้นลิงไต่หลักตีเต้าอะ เสาหยัง เสาหยังเขาเตรียมอยู่นั่น โอ้ เสาน้ำมันนะครับ <laughs> เสาตกมัน ครับ เป็นสะพานสองช่วงเนาะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกคนนะครับ สู่บรรยากาศของการเตรียมงานกฐินวัดป่า 2563 เนาะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสมาชิกทางนี้ เบิ่งสร้างนะครับ มื้อนี้เขาไปเอาไม้สร้าง สร้างนวลมานะครับ สร้างป่า สร้างป่านะครับ ลำใหญ่ดีครับ ใหญ่สะใจครับ นี่ ความใหญ่ของสร้างป่านะครับ เบิ่งสร้างนวล เป็นไม้ไผ่ใหญ่อีหลีครับ ลำใหญ่สะใจ สอสอน ใหญ่ปานใดมาโอบเบิ่งดู โอบเบิ่งดู เจ้าโอบเบิ่งดู ความใหญ่ ความใหญ่ ปาด ใหญ่บ่
ใหญ่คักใหญ่แฮง
เออ เมื่อลำบากคัก
ลำบากคักกว่าหมู่
ลำบากคักนะครับ โอ้ สิวัดเบิ่งเส้นรอบวงติ ให้ดูเบิ่งเส้นรอบวงดู อย่าลืมนะครับ สมาชิกครับผม ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวจะมีของแจกอีกสิ้นเดือนนี้ล่ะ กดกระดิ่ง <laughs> กดกระดิ่งทางไหน
รอบ
แล้วเส้นรอบวงได้เท่าไหร่
วัดรอบ
40
41 เซน
41 ป๊าด ขนาดความใหญ่เนาะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาเสาตัวนี้ไปตั้ง เขาจะเคลือบน้ำมันแม่นบ่ ตา เขาจะเฮ็ดเสาเคลือบน้ำมัน
ไปตัดไม้สูตรลำแปลงล่ะ
เอาอีกที
บ่ ลำน้อยๆ เอามามัดใส่ปลายมันน่ะ ตั้งดันขึ้น
โอ้ ประคองอะนะ เออ มันสิล่ม แม่น เอาตัว
อย่าไปคิดว่ามันสิ
สิเอาง่ายปานนั้น
เอาขึ้นง่ายปานนั้นเด้อ
บ่ว่า
อยู่ในน้ำลอยอุ้งลุง
อุ้งลุง อุ้งลุง อุ้งลุง
ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ถึง
ครับ ขอบคุณสำหรับยอดติดตามเนาะครับ แสนซับพอดีแล้ว ขอบคุณหลายๆ เนาะครับ ที่สมาชิก FC กันเข้ามา เดี๋ยวสิแจก สิ้นเดือนนี้เขาแจกแน่นอนเมล็ดพันธุ์เนาะครับ พริกเครือพริกต้น คือเก่า สำบายดีบ่ครับ บรรยากาศทางภูกระดึงเนาะครับ เบิ่งดู ช่วงหน้าปลายฝนต้นหนาวครับ อากาศท้องฟ้ายามมื้อเช้าหมอกสลัวสลัวครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ
น้ำมันจังใด
ครับผม ทักทายสวัสดีเนาะครับ คุณคำกองเนาะครับ ครับผม สุขสำบายดีครับ ปลายฝนต้นหนาว ปีนี้ฝนดี ข้าวงามแฮง เบิ่งเอาเนาะครับ บรรยากาศของภูกระดึง มาเที่ยวนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวภูกระดึงกัน ยินดีต้อนรับสุผู้สุคน
มันสิลงอยู่ติเนี่ย
<laughs> มันคือโกงกักเตียติ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศงานไม้ไผ่เนาะครับ สะพานไม้ไผ่ เป็นสร้างซุมื้อนี้เฮ็ดเป็นซุ้มก๋วยเตี๋ยวก็ดีหลาย งานไม้ไผ่ตัวนี้เนาะครับ ครับ ใกล้สิจบงานแล้วตัวนี้ สะพานตัวนี้เป็นสะพานสองช่วงเนาะครับ ครับ สะพานสองช่วง เดี๋ยวไอ้สร้างเอ้อเข้าพื้นที่ พญาแก้วข้าฝอยอยู่ โอ้ โอ้ มันสิบ่ดีดขึ้นติฮะ
ค้ำปูน
โอ้
ทุบปูนก่อน
หือ อย่าไปทุบปูน เอาตัดไม้ออกตัวอีพอ
ตัดไม้ออก
เอาไม้ไปตัดออกตัวนั้น
คือเก่าเด้
ติ
ค้ำคือเก่าเด้
นี่หลวงพี่เนาะครับ มาซอย เอาออกจักหน่อยก่อน เราบ่ได้แต่งตัวปานใด เบิ่งเนาะครับ ความงามสะพานไม้ไผ่ ถ้าได้แล้วเลยนี่ยังงามส่ำนี้เนาะ เบ้ย สะออน สะออนหลาย ครับ หลายคนสิตื่นตาเนาะครับ ว่าน้ำอยู่สระนี่คือเป็นสีเขียว ฟ้าออกครามเนาะครับ มีแนวมาปรับสภาพน้ำเนาะครับ ถุงละ 250 บาทเนาะครับ นี่เบิ่ง น้ำเฮาสวยมากเลยทีเดียว สวยนะครับ ดู อันนี้เป็นไม้กิมซุงเนาะครับ ตัวนี้เป็นกิมซุง งานไม้ไผ่เนาะครับ เฮ็ดกับสะพาน เป็นไอเดียเนาะครับ เพื่อผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง เป็นไอเดียเนาะครับ ไอเดียการทำสะพานไม้ไผ่นะครับ เป็นบรรยากาศการเตรียมงานลอยกระทงนะครับ ของปี พ.ศ. 2563 ครับผม ให้เบิ่งโดยรอบเนาะครับ หมุนกล้องหมุนจะฟ้าววินเด้อพี่น้อง โอ้ หลวงพี่อันจัดไม้ได้งามอีหลีว่ะเจ้านี่เนาะ เรียงไม้ได้สุดยอดอีหลีว่ะ สวยงาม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  งามแฮง ครับ ยาคูอย่าฟ้าวจ่มให้ผมเด้อ ผมหากินก่อน <laughs> ถ่ายทอดสดให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งก่อนว่าเฮา ความคืบหน้ากับงานไม้ไผ่มันสรรสร้างนวัตกรรมได้หลากหลายนะ ตื่นตาตื่นใจครับกับงานไม้ไผ่นี่มันเฮ็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ แต่จวบงานไม้ไผ่นี่คนเป็นหยังคือบ่ค่อยอยากปลูก แต่ว่ายามใช้ประโยชน์เป็นหยังคือเอิ้นหาแต่ไม้ไผ่ ยามปลูกคือบ่อยากปลูก
มันบ่มีที่
โอ้ ติ แต่สองแผ่น คนละอัน
คนละอัน
ครับ อันนี้ก็ยาคูวุฒินะครับ พระร้อยเอ็ด อุ้ย พระดังทางร้อยเอ็ด มันหยัง เออ มึงไปตอกหยังบอกว่า ตอนนี้กำลังขึ้นงานได้ประมาณ 40% นะครับ งานเหลือออปชั่นมัน จะแต่งเป็นซุ้มสามเหลี่ยมว่าซั่น ครอบหลังเนาะครับ แล้วใส่ฮ่มตามโปรเจกต์เนาะครับ เดี๋ยวจั่งรอติดตามเบิ่งความคืบหน้าของสะพานไม้ไผ่เฮา ตะเว็นกำลังตกดินครับ แดดกำลังตกพี่น้อง ตะเว็นกำลังตก สิตกดินแล้วใกล้ค่ำมื้อนี้นะครับ คนก็ล้าแล้ว ไปเบิดมื้อนี่ไปล่าของอยู่ภู อากาศทางภูกระดึงช่วงนี้ยามมื้อเช้าจะมีหมอกครึ้มสลัวๆ เนาะครับ หมอกลง พ่อใหญ่อ๋อ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกหลายบ่แม่นติ เออ เห็ดอีหยังออกคือบ้านเฮา เห็ดหยังออกคือช่วงนี้เจ้าอะ
ละโงก
มื้อนี้ได้จักโล มื้อนี้จักโล
วันนี้ได้ 3 กิโล
เป็นโลละเท่าไหร่
โลละ 200
ปาด เงิน 600 เนาะ หากินง่ายมันอยู่ว่าภูกระดึงนี่ล่ะติ
ดอกตูมล้วนๆ
อ๋อ
ดอกตูมล้วนๆ ดอกบานเอาไว้กิน
เป็นหยังคนบ้านเฮาคือต้องปีแต่ไปไต่เห็ด
ถ้าบ่ไต่ก็บ่ทันเขาแล้ว
ไปไต่ยังทันเห็ดติ
แต่ไปไต่ยังบ่ทันกันอยู่
เอาตะปูมา
ผู้ใดไวผู้นั้นก็ได้
เอาตะปูมา
บ่เล่นตะปูลูก บ่เล่นตะปู
เอาไม่เดียว
เอาตะปูไปใช้งาน
ใครไปเปิดรถ มีแต่ไข่ไก่อยู่ในนั้นน่ะ <laughs> ไข่ไก่ เออ ไม่ต้องกลัวมันจะรอตายอีกเป็นราว
เฮ็ดงานกับไม้ไผ่บ่ได้นี่ โอ้ไผ่
โอ้ แข็งแรงดีวะเนาะ
โอ้ย แข็งนี่แข็งพอด ซุมหมู่นี่พาเครื่องมือเลย